สวัสดีครับผมซินแสสมปองจาก Fu Feng Shui นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการ ทำพิธีตั้งเจ้าที่ นะซึ่งตอนนี้เราก็ลงมาที่หาดใหญ่ นะครับมาทำพิธีตั้งเจ้าที่ให้กับลูกค้า นะโดยส่วนใหญ่เนี่ย นะ เวลาเราเห็นเขาทำพิธีเนี่ยเขามักจะตั้งโต๊ะที่ชั้นหนึ่งกัน แต่สำหรับกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีพิเศษหน่อย เนื่องจากว่า ตัวอาคารของเขาเนี่ยเขาทำกันศาสตร์ยื่นออกไปจน ครอบคลุมพื้นที่ของฟุตบาท นะและนอกจากนั้นเนี่ย ก็เป็นวันที่เขาเปิดกิจการนะครับเพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยเราจะไปทำพิธี กันบนดาดฟ้าเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกระเทือนหรือ มีผลกระทบต่อลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ นะครับทีนี้เนี่ยในการตั้งเจ้าที่เนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยเราจะประกอบด้วย2ขั้นตอนขั้นตอนแรกคือการไหว้ฟ้าดิน เพื่อบอกท่านว่าเราจะทำพิธีตั้งเจ้าที่ก็ขอให้ฟ้าดินเนี่ยช่วยประทานเจ้าที่ที่ดีให้กับเรา กับอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นการไหว้เชิญเจ้าที่ นะครับซึ่งการไหว้เชิญเจ้าที่เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละสายแต่ละอาจารย์ก็จะมีวิธีการไม่เหมือนกัน แต่สำหรับ Fu Feng Shui แล้วเนี่ยเราพยายามเน้น อะไรก็ตามที่มันเรียบง่ายแล้วก็ใช้งานได้อย่างจริงจัง การไหว้เชิญเจ้าที่เนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับลำดับแรกสุดเนี่ยเราจะต้องไหว้ฟ้าดินก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไหว้เชิญเจ้าที่ นะทีนี้การจัดโต๊ะฟ้าดินเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องตั้งกระถางฟ้าดิน ไว้ ที่มุมโต๊ะฝั่งตรงข้ามของเรานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะตั้งเทียนแดงขนาบซ้ายขวาถัดเข้ามาก็จะเป็นน้ำชา3ถ้วยขนมแดง3ถ้วยที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผลไม้5อย่างส้ม4ผลขนมไหว้เอ่ยของเจเอ่ยนะแล้วก็จะมีเหง่งเตี๋ย3แผ่นหรือเราจะเพิ่มพวงมาลัยเข้าไป3พวงก็ได้นะทีนี้โต๊ะฟ้าดินเนี่ยอันนี้ก็คือชุดมาตรฐานที่สุดนะครับแต่ถ้าเราไหว้เป็นประจำทั่วๆไปเนี่ยนะก็ใช้น้ำชา3ถ้วยแล้วก็ส้ม4ผลก็พอนะครับอันนี้ถือเป็นชุดเล็กที่เราไหว้ตรงชีวิตจับงูก็ได้การไหว้ฟ้าดินเนี่ยเราจะใช้ธูป3ดอก นะในการไหว้นะซึ่งเวลาเราไหว้ฟ้าดินเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือจะต้องทำจิตให้สงบนะครับแล้วก็ บอกท่านว่าเรานำของอะไรมาถวายท่านบ้างแล้วในการเนี้ยที่เราไหว้ท่านเนี่ยเราจะกระทำการอะไรก็ขอให้ท่านช่วยอำนวยพรอำนวยความสะดวก นะแล้วก็นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้สำหรับการไหว้เจ้าที่เนี่ยนะครับเราก็จะต้องจัดโต๊ะไหว้เจ้าที่นะซึ่งโต๊ะไหว้เจ้าที่เนี่ยจริงๆเนี่ยลำดับก็คล้ายๆกับ โต๊ะไหว้ฟ้าดินนั่นแหละครับ นะก็คือเราจะตั้งกระถางเจ้าที่ อยู่ที่ ด้านไกลสุดของเรานะครับแล้วก็มีเทียนแดงขนาบซ้ายขวา แต่เราจะใช้น้ำชา5ถ้วยขนมแดง5ถ้วย นะแล้วก็ ที่ถัดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพวกผลไม้5อย่างส้ม5ผล นะครับขนมไหว้ขนมเจ นะแล้วก็มีหงิ่งเตี๋ย5แผ่น แล้ว ในสายผมก็จะเติมหวังแซจีเข้าไปด้วยนะครับอาจจะ1ก้อนหรือ5ก้อนก็ได้ทีนี้บางสายเนี่ยนะครับถ้า กรณีที่เรา เป็นธุรกิจใหญ่ๆนะครับการไหว้เจ้าที่เนี่ยบางที่เนี่ยเขาอาจจะใช้ส้ม12ผลหรือ24ผลตาม12เดือนหรือ24ศาสตร์ก็ได้นะครับนะซึ่งอันนี้เป็นการพลิกแพลงนะหรือบางสายการไหว้เจ้าที่เนี่ยอาจจะใช้ซาแซโง่แซก็ได้ นะแต่สำหรับสายของผมเองเนี่ยนะทั้งฟ้าดินทั้งเจ้าที่เนี่ย ผมจะไหว้เจทั้งหมด นะครับทีนี้การไหว้เจ้าที่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจุดประสงค์ของเราคืออะไรถ้าเราจะตั้งเจ้าที่ใหม่เลยเราก็จะต้องไหว้เชิญเจ้าที่ นะครับเชิญท่านมารับของนะ แล้วก็บอกท่านว่าให้ช่วยดูแลธุรกิจหรือสถานที่ของเราช่วยนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่เราช่วยหาลูกค้าให้เรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยของพวกนี้เราจะไม่ไหว้ ขอเป็นตัวเงินนะครับเพราะว่าเมื่อของพวกนี้มันจะมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะ หลังจากที่เรา ไหว้เชิญ เจ้าที่แล้วก็เจ้าที่ได้รับของ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไหว้เชิญท่านเนี่ย มาสถิตยังศาลที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้ นะซึ่งเราก็ต้องบอกท่านนะครับว่าหากท่านได้รับของที่เรามาถวายจนเป็นที่พึงพอใจแล้ว ก็ขอเชิญท่านเนี่ยมาสถิตยังศาลที่เราได้เตรียมไว้ให้นะแล้วเราก็อุ้มกระถางเนี่ยลงมาวางไว้ที่ศาลพร้อมกับชุดน้ำชาแล้วก็ จะเป็น ถาดผลส้มหรือถาดผลไม้5อย่างก็ได้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็แจกจ่ายให้กับลูกน้องของเรา นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ จบพิธีสำหรับการไหว้ ตั้งเจ้าที่ ก็สำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถรู้ลำดับขั้นตอนของการทำพิธีไหว้เชิญเจ้าที่ซึ่ง สามารถนำไปทำเองได้นะครับ ก็ทั้งนี้ก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube TikTok นะแล้วก็ช่องทางอื่นๆของซินแสสมปองด้วยนะครับสวัสดีครับ